สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้ก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยวันนี้วันที่ 8 ธันวาคม 2563 ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝัน เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันที่ 8 ก็คือวันนี้นะ ฝันว่านั่งอยู่หลายคน คนรู้จักทั้งนั้นเลย นั่งคล้ายๆดูดวง ผู้ชายแก่นั่งดูให้ เรายื่นมือไปเขาบอกว่า ดวงดีกำลังมีโชค เขาบอกว่าให้ซื้อเลขที่อยู่ฝ่ามือ เขาบอก โอ้ ตัวเลขสีฟ้าเลย แต่จริงๆอ่ะในมือตัวเลขเป็นสีแดง เลข 9422 ตอนนี้ 42 ดังนะ ต่อมาผู้หญิงฝัน เขาบอกฝันเมื่อวันก่อน ฝันว่าลูกชายบอกว่าให้ซื้อหวย 42 เด็กบอกแม่นแล้วอันนี้ก็ฝันว่าลูกชายบอกด้วยนะ ปังว่า 42 วันนี้น่าลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย เห็นมีคนคอมเมนต์ในคลิปบอกว่าเป็นอายุขององค์พาหรือว่า ใช่ไหมใช่องค์พาไหม 42 ต่อมาผู้หญิงฝันว่าบัญชีธนาคารโดนระงับ แจ้งว่าบัตร ATM ใช้รหัสเก่าไม่ได้ เห็นรหัส ATM สีแดงเขาบอกนะ แต่ในชีวิตจริงไม่มีบัตร ATM นะคะ รหัสที่เขาเห็นตัวสีแดงนะ 8295 95 ตอนนี้ก็เลขดังมาก ต่อมาผู้หญิงฝันว่าไปงานบวชน้ำท่วมตลอดทาง คนบวชให้เงินมา 900 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันว่าคลอดลูก เลือดออกเยอะมาก ตัวเด็กมีแต่เลือด เอามาล้างน้ำ เขาเห็นเลขลางๆเลข 167 คนฝันอายุ 36 ปี ออกได้แล้วนะพ.ศ. 63 เมื่อคลิปที่แล้วก็มีคนฝัน ที่ปังเล่าเป็นคลิปที่แล้วนะ ฝันว่าคลอดลูก6 คน แล้วเด็กเนี่ยตายไป 3 คน คลิปที่แล้วนะคะ อันนี้อายุ 36 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 7 นะอันนี้ ฝันว่าไปขายหวยใต้ดินและมีคนเนี่ย มาเอาเงินค่าหวยกับเราหลายบิน เราเลยถามว่าหวยออกอะไร น้องผู้ชายบอกว่า 455 ข้างล่าง 70 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 8 ฝันเห็นเลขที่ฝาไม้เก่าๆเลข 97 เลข 97 บางทีกลับหัวก็จะเป็นตัวนี้ 67 ก็เสียงดังนิดนึงนะคะ บ้านเช่าก็แบบนี้ละเสียงจะดังนิดนึง
ขอโทษครับ
คลิปนี้ก็ มีฝันที่จะเล่าเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ในคลิปนี้ปังคิดว่ามีฝัน หลายฝันที่น่าสนใจเนาะ ตัวเลขสีแดงที่เขาบอกว่ากำลังจะมีโชค แล้วก็ฝันว่าลูกชายบอก อันนี้ก็ฝันดี แล้วก็ฝันว่าคลอดลูกก็ดี ตัวเลขที่เห็นตอนนี้ที่ดังก็จะเป็น 42 กับ 95 42 95 ที่ตอนนี้กำลังดังนะ เลขดังมากเลย ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ